สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วีระสมความคิด ปูด แรมโบ้อีสานขอเคลียร์ปมถูกร้องเรียนรับผลประโยชน์ เรียกได้ว่าเกิดจากการเขย่าปมร้อน สะเทือนขุนพลพรรครวมไทยสร้างชาติ รับศึกการเลือกตั้งปี 66 เมื่อวีระสมความคิด ประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจวีระสมความคิด แจ้งสื่อมวลชนให้มาติดตามการทำข่าว ท้าเผชิญหน้านายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ ปมเรียกรับผลประโยชน์โครงการรัฐ นายวีระโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนในวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์เวลา 11 นาฬิกานายวีระสมความคิด ประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันจะเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อพบกับนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีตามที่เมื่อวานนี้คือ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 18:52 น.นายเสกสกลได้ขอร้องให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งติดต่อมาหานายวีระเพื่อขอเคลียร์เป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับกรณีที่มีผู้มายื่นเรื่องร้องเรียนกับนายวีระให้ตรวจสอบนายเสกสกล นายวีระได้ปฏิเสธไม่ขอให้มีการเคลียร์เป็นการส่วนตัวการตรวจสอบกรณีนี้ต้องทำอย่างเปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมา ดังนั้น ในวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 11 นาฬิกานายวีระจะไปพบกับนายเสกสกลเพื่อขอตรวจสอบความจริงตามที่มีการกล่าวหาและเพื่อให้โอกาสนายเสกสกลนำพยานหลักฐานที่มีมาหักล้างคำกล่าวหาดังกล่าวหากนายเสกสกลหลบหน้าไม่ยอมให้เข้าพบเพื่อตรวจสอบอย่างเปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมาจะถือว่านายเสกสกลไม่กล้าสู้ความจริงไม่มีพยานหลักฐานใดที่จะมาหักล้างข้อกล่าวหาและจะทำให้เชื่อได้ว่านายเสกสกลมีการกระทำตามที่มีการกล่าวหาดังกล่าวจริง หากในวันพรุ่งนี้คือ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้มีอำนาจในรัฐบาลคนใดก็ตามมีการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบทำการขัดขวางหรือปกป้องผู้ถูกกล่าวหา ไม่ให้ถูกตรวจสอบอย่างเปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมาก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ได้ความคืบหน้าล่าสุดอยากทำสงครามหรือจตุพรถามเดือดทักษิณ 3 กุมภาพันธ์นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน โดยกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองตอนหนึ่งว่า การโหมโรงเลือกตั้งกำลังวิวัฒนาการไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ชนิดไม่น่าเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตนเคยย้ำเสมอถึงคุณทักษิณชินวัตรได้ก่อกองไฟกลับบ้าน โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ก่อไฟนี้ได้ปลุกผีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมาซึ่งรับรู้กันชัดเจนแล้วว่าการบริหารช่วง8ปีกว่าที่ผ่านมานั้น สะท้อนถึงหนทางไปต่อทางการเมืองนั้นยากเหลือเกินดังนั้น เมื่อคุณทักษิณมาก่อกองไฟกลับบ้านโดยไม่ได้แก้กฎหมาย ไม่ใช้พรรคเพื่อไทยและไม่อาศัยพลังประชารัฐ ยิ่งไปชุบชีวิตทางการเมืองที่ตายแล้วของพลเอกประยุทธ์ได้ฟื้นขึ้นมาอีกนายจตุพรกล่าวว่าสิ่งที่สำคัญของปรากฏการณ์ทักษิณ จะใช้หัวใจกลับบ้าน ส่อแนวโน้มจะเกิดเหตุการณ์สองซีกเผชิญหน้ากันโดยในซีกเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์จะออกมาคัดค้านเพื่อหยุดทักษิณและทำให้ประชาชนลืมชะตากรรมบ้านเมืองที่พลเอกประยุทธ์กระทำในช่วง8ปีที่ผ่านมาอีกทั้งฝ่ายทักษิณยังไม่ทบทวนบทเรียนเมื่อครั้งเป็นรัฐบาลแต่ไม่ยอมกลับบ้านเองจึงทำให้ประชาชนเสียโอกาส ได้รับนิรโทษกรรมออกจากคุก ในคดีการชุมนุมการเมืองไปถึง8ปีเช่นกันรวมถึงกรณีที่คณะยึดอำนาจสมคบและสมยอมกันให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวิกฤตที่รอการปะทุขึ้น นายจตุพรยังกล่าวอีกว่า เมื่อมาถึงจุดนี้ต้องพึ่งพาประชาชนซึ่งเป็นเรื่องที่ยากลำบากเพราะการแสดงออกที่ตนมีต่อทักษิณ เราต้องเตรียมใจรับแรงเหวี่ยงด้วยวิธีการต่างๆ โดยเรื่องราวที่ตนพูดนั้น คนที่ร่วมสู้ด้วยกันมาทุกฝ่ายย่อมรู้ดีว่าไม่มีอะไรเป็นความเท็จที่ออกมาตอบโต้ได้ คงมีแต่คนที่ไม่รู้เรื่องการชุมนุมออกมาชี้แจงตอบโต้แทนเท่านั้น ยังไม่เท่านั้น คนพวกนี้น่ะ ก็ออกไปพบพี่น้องกลุ่มต่างๆในพื้นที่ให้แถลงตอบโต้ผม ล่าสุดน่ะ จะมีที่ขอนแก่นมาตอบโต้ซึ่งผมน่ะเห็นใจประชาชนที่สุด เหมือนวันก่อนโกรัสภาคใต้ออกมาโต้ซึ่งผมน่ะจะไม่ตอบโต้อะไร เพราะ ไม่ได้เป็นแกนนำไม่รู้เรื่องอะไร โดยมีกรณีหนึ่งในวันหนึ่งนั้นเขาพูดว่าจะลงเลือกตั้งจึงขอบริจาคเงินให้กับพรรคจำนวนหนึ่งทำให้ทุกคนช็อกในคำพูดแต่คนที่ตกใจมากที่สุดก็คือทักษิณ นอกนั้นยังมีกรณีของการถูกดำเนินคดีในศาลเขาให้การโดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกำลังติดคุก ซึ่งวันนั้น เขาขอให้ผมเป็นพยานผมนั่งอยู่ในศาลด้วยจึงขอความกรุณาจากศาลให้เขานั้นไปเตรียมการในเรื่องของทนายก่อน สิ่งนี้น่ะแสดงให้เห็นถึงการไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ความคืบหน้าล่าสุดผ่าดวงทักษิณแพทองธารปี 2566 ชะตามีแตกแยก 2 กุมภาพันธ์ 2566 นายชมทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงวิกฤตทายาทตระกูลชินวัตร หัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย นางสาวแพทองธารชินวัตร วัย 37 ปี ตามราศีเกิด ตกเกณฑ์รอบอายุเข้าเคราะห์ มีดวงปะทะก่อให้เกิดการแตกแยก ทั้งในดวงชะตาของตนเอง และราศีปีพ.ศ.กำลังธาตุทำลายก่อให้เกิดการสูญเสียทรัพย์ เพราะลัคนาดวงคุณทักษิณทับดวงชะตา ลากไปก็ไร้ประโยชน์ หากอยากให้บุตรสาวเล่นการเมือง บิดาต้องปล่อยให้บุตรสาวเดินได้ด้วยตัวเอง อย่าเอาชะตาชีวิตของตนเองนั้น มากดดวงชะตาบุตรสาวเช่นการเมือง เพราะความอาฆาต เพราะดวงชะตาราศีถูกทับ ด้วยดาวแห่งโมหะจริต เพราะความพยาบาทจะทำให้ทายาท ที่ไร้เดียงสาจะกลายเป็นเหยื่อ ปี 2566 ตั้งแต่ต้นปีรอบอายุนางสาวแพทองธารเข้าเกณฑ์รอบอายุเข้าเคราะห์ก่อให้เกิดเหตุความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งก่อให้เกิดอุปสรรคไม่ได้ดั่งใจที่ปรารถนา เพราะราศีดาวอังคารเคลื่อนตัวทับดวงชะตากลายเป็นวิบากกรรม อุปสรรคคดีความสร้างความปั่นป่วนอย่าฮึกเหิมตามบริวารจะพรานติดร่างแหไปด้วย บริวารหลุด แต่นายน่ะไม่หลุดเพราะดวงชะตาตนเอง มีดวงแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังสับสนไม่มั่นใจตนเองลังเล ถึงแม้นจะมีความเป็นผู้นำแต่ราศีบ่งบอกถึงความต้องพลัดพรากหากไม่ระวัง ผู้นำหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยทายาทชินวัตรสู่รอบอายุปี 2566 อุปสรรคแห่งชีวิตหากไม่ระวังเมื่อราศีดาวอังคารทับดวงชะตาปัญหาความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งจะเกิดขึ้นสิ่งที่คาดหวังจะไม่ได้ดั่งใจ หากคาดหวังและห่วงใยครอบครัวมากเกินไปกลายเป็นวิบากกรรมจะเกิดขึ้น เพราะรู้เท่าไม่ถึงการดวงชะตามีดวงแตกแยกทั้งดวงชะตาตนเองและรอบปี 2566 และจากลัคนาทับดวงชะตาทักษิณชินวัตรจะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นหากดันทุรัง เตือนอย่าหลงคารมบริวารเพราะอาจจะทำให้ล่มสลายได้เช่นกัน ความคืบหน้าล่าสุดโดนแล้วบุกร้องนายกปมแรมโบ้อีสานหลอกวิ่งเต้นโครงการรัฐ600 ล้านทำร้ายร่างกาย เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ นายวีระสมความคิด อดีตประธานยุทธศาสตร์แผนงานต้านคอร์รัปชันพรรคเสรีรวมไทยพร้อมผู้เสียหายยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อเปิดเผยถึงพฤติกรรมคนสนิทของพลเอกประยุทธ์ตามที่มีผู้ร้องเรียนกับตนว่าถูกหลอกว่าสามารถวิ่งเต้นให้ชนะการประกวดราคาของรัฐได้ เมื่อปีงบประมาณ 2563 มูลค่าเกือบ 600 ล้านบาทแต่สุดท้ายไม่ชนะการประกวดราคาดังกล่าวแต่เมื่อทวงถามเพื่อขอเงินคืนปรากฏว่าไม่ได้รับเงินคืนและยังถูกทำร้ายร่างกายอีก นายวีระกล่าวว่าก่อนหน้านี้นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกได้ให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งโทรศัพท์มาหาตนเพื่อเคลียร์เป็นการส่วนตัวแต่ตนนั้นยืนยันว่า ไม่ขอเคลียร์ส่วนตัวเพราะคิดว่าหากไปเคลียร์ส่วนตัวแล้วจะถูกอุ้มฆ่าจะทำอย่างไรดังนั้นตนจึงเลือกที่จะมาพบนายเสกสกลที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อให้โอกาสชี้แจงนำหลักฐานมาหักล้างส่วนประเด็นในเรื่องของการทุจริตอะไรนั้นนายเสกสกลรู้ดี นายวีระยังกล่าวก่อนหน้านี้ผู้เสียหายเคยยื่นร้องเรียนต่อหน่วยงานอื่นมาแล้วเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายน 2565 แต่ถูกล็อบบี้ว่านายเสกสกลจะยอมจ่ายเงินคืนให้เพื่อยุติเรื่อง และวันที่นัดเคลียร์ คือวันที่นายเสกสกลไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งผู้เสียหายไปดักรอเพื่อเคลียร์แต่นายเสกสกลให้ลูกน้องมาขอร้องเขาว่าอย่าเพิ่งเข้ามาร้องเรียนพร้อมรับปากจะคืนเงินให้ กระทั่งเมื่อ 30 มกราคมที่ผ่านมาได้เจอกับนายเสกสกลที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านจตุจักรโดยนายเสกสกลนั้นทำท่าทีพูดจาดีกับผู้เสียหายแต่สุดท้ายเข้ามาล็อกคอและทำร้ายร่างกาย ผู้เสียหายจนทำให้ผู้เสียหายนั้นทนไม่ได้จึงมาร้องเรียนกับตน นายวีระกล่าวว่า ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ให้รับผิดชอบในเรื่องดังกล่าวเพราะก่อนจะแต่งตั้งนายเสกสกลเป็นที่ปรึกษาของนายกนั้น ก็ไม่เคยเชื่อมั่นในพฤติกรรม จึงอยากถามว่าเรื่องนี้นายกจะรับผิดชอบอย่างไรอย่างไรก็ตามเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตนนั้นได้ยื่นกกต.เพื่อขอลาออกจากสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยแล้วเพราะต้องการให้สังคมเห็นว่าการขับเคลื่อนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง นายวีระยังกล่าวต่ออีกว่าตนไม่ได้ใส่ความนายเสกสกลและ ไม่เกี่ยวข้องหวังผลประโยชน์ทางการเมืองตนจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างถึงที่สุดจะตามไปทุกที่ที่นายเสกสกลอยู่บ่ายนี้นายเสกสกลแถลงข่าวที่ไหนหรือวันไหนตนจะตามไปถามข้อเท็จจริงและไม่เข้าใจทำไมเสกสกลนั้นไม่กล้ามาพบตนกลัวอะไร เป็นถึงที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี หรือกลัวความจริง ถ้าไม่ออกมาเจอกันน่ะ ก็บอกกับคนทั้งประเทศที่นายเสกสกลยอมจำนนด้วยหลักฐาน อย่างไรก็ตามตนมีเอกสารภาพถ่ายและคลิปเสียงทั้งหมด แสดงว่านายเสกสกลมีพฤติกรรมเรียกรับเงิน และจะนำไปยื่นต่อปปช.ให้ตรวจสอบต่อไป